วงตามาแล้วยกขึ้นเลยน้ำ นะคะ ยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นเลยพี่อ่านั่นแหละครับ อ่าสาธุสาธุนะ อ่าสาธุสาธุ สาธุครับ ภาพเสียงชัดเจนขอบพระคุณมากครับผม น้ำไม่ลาดนะครับน้ำไม่ลาดนะครับอ่า ขยับออกมาครับขยับออกมาเลยครับอ่าน้ำไม่ลาดนะโอเคครับ ยกครับยกขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ อ่า อ่า ไม่ต้องกลัวหลวงตาร้อนนะบางคนก็ไม่รู้ก็อ่าเราก็บอกกันได้นะบางทีเขาก็ไม่รู้จริงๆนะครับ นี่ครับ ตาบุญชื่น สาธุกับทุกท่านทุกคนด้วยนะ สาธุสาธุนะ น้ำถวายกันแล้วก็ติกเลยไหมนะ น้ำถวายแล้วก็ติกเลยไหมนะ อ่าให้จับจับไว้จับไว้เออ
ถวายกระติกด้วยเลย
ถวายถวายกระติกไหมอาจารย์ถวายนั่นกระติก <laughs> ถวายกระติกไม่ถวายถวายแต่น้ำนะอ่า อ๋อ <laughs> น้ำอยู่ในกระติก ถวายแต่น้ำนะกระติกไม่ต้องเอาไปนะ <laughs> เดี๋ยวญาติเดี๋ยวเอ่อศิษย์ไม่รู้นะครับ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านทุกคนด้วย สิบบาท รสชาติ original สิบบาท อ่า มาแล้ว สาธุสาธุนะครับมาแล้วครับหลวงตามาแล้วครับหลวงตาบุญชื่นมาแล้วนะครับเดินธุดงค์มาเรียบร้อยแล้ว
เฉยก็ได้ครับผม คุณยายจับนะจับน้ำถวายนะคุณยายจับน้ำถวายโอเค
อาจารย์เดินธุดงค์มาแล้วนะครับสาธุสาธุนะ
ครับเนาะ ใส่ปัจจัยในถุงนะครับเนาะ
สาธุ สาธุสาธุ อ่าเป็นสิริมงคลนะตัวเราเองเป็นน้ำมนต์เป็นน้ำมนต์ ฮะ <laughs> สุดยอดนะนี่ฮะ สุดยอดสุดยอด ไปช่วยไปช่วยญาติธรรม ไม่ใช่ไปหนีไปช่วยญาติธรรม <laughs> ช่วยญาติธรรม
ถ่ายรูปเรามั่ง
ถ่ายรูปอาจารย์
ถ่ายรูปพี่น้อง
อ่ะมานี่มา
ตอนนี้นะครับหลวงตาท่านก็จะธุดงค์นะครับ มาถึงที่พักสงฆ์นะครับ
นิมนต์เลยครับด้วยกันนี่แหละครับนิมนต์นิมนต์
ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนด้วยแล้วก็แฟนเพจนะคะก็พระอาจารย์นะก็ได้มาจำวัดอยู่ที่ วัดไผ่สมุทรนะคะ
ไฟสมุทร
อ่าครับผม อ่า นะครับผม เป็นที่แน่นอนนะคะตรงนี้แล้วนะคะก็ยืนยันได้นะคะศิษยานุศิษย์นะทุกท่านทุกคน
สำนักสงฆ์นะครับอภัยสมุทร
นะคะ แล้วก็ใครที่ดูไลฟ์สดนะครับก็แจ้งข่าวสารให้ด้วยนะคือ อ่าสำนักสงฆ์นะคะหรือว่าวัดใช่ไหมอาจารย์
ที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์นะคะอ่าไผ่สมุทรนะคะ
ครับ
จังหวัดพังงานะคะ อ่าอำเภอตะกั่วป่านะครับผมจังหวัดพังงานะครับก็แจ้งข่าวให้ทุกท่านทุกคนได้รับทราบถ้าเกิดข้อ
กำลังคุยกันอยู่
ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยโทษทุกท่านทุกคนด้วยที่ติดตามข่าวสารนะคะตอนนี้คือข่าวล่าสุดก็คืออ่าสำนักนะ อ่าสงฆ์ ไพสมุทรนะคะอ่าอันนี้ก็คือยืนยันได้เลยนะวันนี้ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะที่ได้อยากจะมาถวายน้ำปานะพระอาจารย์ก็หรือว่ามาสวดมนต์ทำวัดเย็นก็มาได้เลยนะคะที่วัด ไผ่สมุทรนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามกันไลฟ์สดด้วยนะวันนี้กราบขอบพระคุณด้วยนะคะผมก็ได้มาส่งนะพระอาจารย์จำวัดนะที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกราบพระคุณจริงๆทุกท่านทุกคนถ้าเกิดมีโอกาสไหนอยากจะให้เพจภูเก็ตสมาร์ทนิวนะได้มา เสนอข่าวต่างๆก็ขอประทานอภัยโทษวันนี้ขอกราบลาเพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ
ที่พักมันไม่ใช่ปัญหาแต่มัน
นี่ครับ อันนี้ก็ขอกราบลาไปเท่านี้นะคะให้หลวงตาได้พัก ผ่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วย นะไว้เจอกันใหม่นะคะข่าวสารของภูเก็ตสมาร์ทนิววันนี้ก็ขอกราบ ลาหลวงตาเพียงเท่านี้สวัสดีนะครับแฟนเพจ นี่ฮะค่ำคืนนี้หลวงตาจะพักจำวัดอยู่ที่ไพสมุทรนะคะ อ่านี่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะของทางวัดนะคะก็เป็นป่าคือเป็นป่าจริงๆนะสำนัก สำนักสงฆ์อ่าไพสมุทรนะคะนี่ฮะ ตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะ นี่ผมก็มารายงานสดก็แจ้งข่าวให้ทราบเลยล่าสุดนะคะ พระอาจารย์นะบุญชื่นได้มาจำวัดอยู่ที่ไพสมุทรนะตะกั่วป่าจังหวัดพังงา จ้า จำวัดที่นี่นะไม่เดินนะจำวัดที่นี่ครับ
นู่นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะพรุ่งนี้ก็เช้าก็จะออกเดินทาง เส้นทางตะกั่วป่าต่อไปนะคะ อ่าอันนี้เดี๋ยวบอกอีกทีนึงก่อนว่าแจ้งแฟนเพจให้ทราบก่อนเดี๋ยวผมเพื่อความยืนยันเดี๋ยวจะได้มาถูกจะได้มาสวดอภิธรรมหรือว่าสวดทำวัดเย็นนะอ่า ที่วัดอะไรครับตรงนี้ ยืนยันหน่อย วัดอภัยสมุทรนะตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะอ่าโอเคนะคะอันนี้ยืนยันโดยญาติธรรมวันนี้ก็จะมาถวายน้ำปานะก็รอสักครู่นะคะเดี๋ยวให้พระอาจารย์ได้เปลี่ยน จีวรเล็กน้อยแล้วก็พักผ่อนนะให้เราก็อยู่ตามอัธยาศัยไปก่อนนะคะอ่าวันนี้ขอกราบลาไปที่นี้ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ตามมาจากแฟนเพจเลยนะเนี่ย
มามาคือญาติธรรม อ่า